ต้องตำก่อน ถ้าไม่ตำมันจะไม่แหลก ไม่แหลกจะไม่ละเอียด ไม่ละเอียดจะไม่เข้าเนื้อ ไม่เข้าเนื้อจะไม่ได้ น้ำ แห่งความอร่อยที่ซ่อนอยู่ในพริก ตำเสร็จแล้วก็ ตักขึ้นมา จะรู้ยังไงว่าตำระดับไหนอ่ะ
เอาละเอียดไปใช้ได้
กะเอาด้วยสายตาพอใช้ได้ หั่นมะนาว หั่นมะนาว แกะเม็ดออก บีบลงไปเลย บีบไปนะอันนี้บีบไปนะ ก็หนึ่งลูก ไม่รู้ไม่น่าจะใช้หมดนะใช้หมดไหม ใช้มันสักสองฝา สองฝาแล้วก็ คลุกเคล้า คลุกเคล้าอะไรอันนี้อะไรนี่อะไร
น้ำตาล
แล้วทำไมไม่ใช้น้ำตาลปี๊บอ่ะ
จะเข้าได้ยังไงคนละอย่างกัน
จะเข้าได้ยังไงมันคนละอย่างกัน น้ำปลา แล้วก็คลุกเคล้า เสร็จยังต้องใส่อีก เสร็จละโอ้มันง่าย ง่ายจนยากนะเพื่อนๆอ่ะ อันนี้เรียกว่าน้ำจิ้มของอะไรนะ
กุ้ง
กุ้งอะไรกุ้งเผาเหรออ๋อกุ้งเผาน้ำจิ้มกุ้งเผาซึ่ง ซื้อเข้ามาไม่อร่อยไม่สด เราทำใหม่ๆอร่อยกว่าใช่ไหม โอเคใช้พริกอะไรนะพริกจินดาเหรอ พริกจินดานะเพื่อนๆ